สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกฤดูกาล 2023/24 ครับหรือว่าฟุตบอลไทยลีก3นะครับวันนี้ เราพาทุกท่านมาที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลปากท่อนะครับจังหวัดราชบุรี เป็นเกมระหว่างสโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลพบุรีซิตี้นะครับผ่านเพจของสโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดครับเริ่มครับคิกออฟครับ45 นาทีแรกครับของครึ่งเวลาแรกในฟุตบอล เอ็มโปโปมาแล้วจังหวะนี้ ยิงแล้วโอ้โห นำเลยครับ1-0ครับโอ้โหจังหวะกระโดดมาแล้วเป็นวันนี้ครับหมายเลข22ครับณรงค์ฤทธิ์แก้วมณีครับโอ้ทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านของทัพหลวงยูไนเต็ด เรียกว่าวันนี้ประตูแรกมาไวเลยครับตั้งแต่นาทีที่2เท่านั้นครับนาทีที่2เข้า3ครับ โอ้โหประตูแรกมาไวเลยครับเจ้าบ้านนะครับ ณรงค์ฤทธิ์แก้วมณีจังหวะที่พลิกให้ครับแล้วสอดถึงบอลได้ก่อนก็ดกไปก่อนครับดูภาพช้ามุมนี้ครับพยายามมีกองหลังตามเข้ามากดดันนะครับแต่ว่าแย่ถึงบอลได้ก่อนนะครับ นี่ครับมุมนี้ครั้งครับกระดกข้ามศีรษะผู้สาวตัวออกมา ห่างนะครับออกมาห่างจาก จ่ายมาริมเส้นโยกตักกลับมาครับทางด้านของธีรพงศ์ เปิดมาโอ้โหลูกนี้เสาตูเกือบไปครับแต่นาทีที่3นะครับเปิดเตะบุมมาแล้วขึ้นเทคมงแล้วโอ้โหบอลชนคานยังเคลียร์ไว้ได้ครับยังมงครับทางด้านของวรเศรษฐ์จ่ายมาถึงเส้นหลังแล้วเปิดหักกลับมาขึ้นเทคมงโอ้แต่ว่าบอลมันแรงข้ามคานครับ แต่ขออภัยครับทางด้านของ ฮินอหรือว่า ลุกนะครับของทัพหลวงครับ โอ้โหสอดมาแล้ว มีธงล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ เรียกว่ายัง ทัพหลวงจ่ายตามไม่ต้องกลางเอ็มโฟโฟ จ่ายโอ้โหกลายเป็นย้อนหลังครับพยายามจะจ่ายคืนให้กับทางด้านของณรงค์ฤทธิ์นะครับ แล้วครบแล้ว4 นาทีครับมาผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเลยนะครับตามครับมองนะครับวางมาโอ้โชคชัยจังหวะนี้นี่ถือว่าทำได้ดีแล้วไปได้ต่อครับเป็นจังหวะได้เปรียบพาขึ้นมาครับที่ลงมาใหม่ครับพาเข้ามาในกรอบยิงโอ้โห ลพบุรีครับขึ้นเกมมาครับลูคัสแต่อ้อมมาเบียดเราชนะมาได้เลยครับ แต่เรายกมาโอ้โหตั้งสามาแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับมีธงล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ โชคชัยพาขึ้นมาจากในแดนครับโชคชัยเอี่ยมมงคล โอ้โหล็อกมาจังหวะนี้แล้วล็อกอีกครั้งหนึ่งโอ้โหดูครับโอ้โหโชคชัยครับแล้วยิงยัดมาโอ้ มาลุ้นจังหวะนี้ก่อนครับทางด้านของลพบุรีครับ จะเป็นลูคัสหรือว่าโอ้โหยิงมา บอลไทยลีกที่3ปุ๋ยรุ่งลีกนี่ทั้งที3และที2เจ้าบ้านแต่ละนัดก็จะรับหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพและถ่ายทอดสดครับมาลุ้นจังหวะนี้ครับประตูที่2เบียวชนะมาโอ้โหยิงแล้วยิงสวนมาชนคานเรียบร้อยครับประตูที่2ครับโอ้โหกดยิงประตูทีมเก่าทำงานนะครับ โซยีนอกครับทำประตูที่2ให้กับตัวเองครับนาทีที่63ครับ โอ้ทำ2นัดติดต่อกันเลยครับกดยิงประตูทีมเก่าทำงานครับดูภาพช้ามุมนี้ครับจังหวะพาแหวกขึ้นมาครับ เรียกครับแล้วยิง ชนคานแล้ว ตกแล้วมันกระดอนไปชนคานด้านในเข้าอีกครั้งครับ จังหวะพาขึ้นมาของนเรศนะครับนี่ครับแล้วเก็บตกจังหวะนี้ครับ นี่ครับชนคานตกลงพื้นแล้วเด้งไปชนคานในเข้าครับ ประตูที่2มาแล้วครับ มาใหม่ครับทางด้านของทัพหลวง พาโยกมาแล้วจ่ายไหลมาทางด้านของพุทธไซครับ พุทธไซโคเจริญแล้วเปิดเข้ากลางมาสอดขึ้นมาโอ้โหผ่านไปหมดเลยครับ โอ้เข้ามาผู้สินบอกลุกขึ้นมาครับแล้วเก็บได้ จ่ายมาทันไหมครับบอลเปิดมาเอารับหลุดโอ้โหจังหวะนี้โดนเลยครับ โอ้ผู้รักษาประตูปัดแล้วบอลมันไม่ผ่านครับ โอ้ปัดแล้วบอลมาตกทางด้านของ ลพบุรีครับหม่งง่ายๆเข้าไปแล้วก็ไล่มาแล้วก็เป็น1-2ครับ นี่ครับกองเชียร์ลพบุรีได้เฮบ้างครับดูภาพช้ามุมนี้ครับจังหวะเปิดเข้ามาครับ ปัดแล้วครับแม่แต่ปัดแล้วบอลมันไปตกหน้าลูคัสนะครับ นี่ครับเป็นลูคัสที่สอดขึ้นมาหม่งถึงบอลก่อนครับ เปิดมาแล้วมงสกัดมาอีกครั้งครับยังเป็นบอลของลพบุรีครับลูคัส ยิงโอ้โหจังหวะนี้เข้าข้อเลยครับ เป็นพันของไอมาเน่ทั้งสองทีมครับแตะหลบมาครับในจังหวะนี้แล้วยกมาโอ้ยังเกี่ยวไว้ได้แล้วปาดมาโอ้โหไม่ได้ครับตามเข้ามากดดันครับนเรศลึกถึงผู้รักษาประตูเคลียร์มาจังหวะเดียวเลยครับตรงกลาง ชิงจังหวะขึ้นมงได้ก่อนครับแล้วไม่ทันแล้วครับโอ้โหหมดเวลาแข่งขันเป็นเจ้าบ้านครับทัพหลวงยูไนเต็ดทำได้ครับ เอาชนะทางด้านลพบุรีซิตี้สนุกเลยครับ2-1ครับ